ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีแอปใหม่นะครับที่จะมานำเสนอให้เพื่อนลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานดูนะครับผมก็จะเป็นแอปที่เกี่ยวกับการที่เราเข้าไปอ่านข่าวนะครับ แล้วเราก็สามารถสะสมเหรียญนะครับแลกออกมาเป็นเงินได้นั่นเองนะครับผมยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผมสนใจวิธีการหาเงินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายลงทุนนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ในช่องของ Boom za ชาแนลได้เลยนะครับผมติดปัญหาอะไรยังไงตรงไหนก็สามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยครับผมเพราะว่าผมจะเข้ามาตอบให้ทุกคนเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการสมัครใช้งานนะครับ วิธีการดาวน์โหลดอะไรนะครับ เป็นยังไงแบบไหนนะครับผมโอเค ไปกันเลย โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กันในหน้าของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีการดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปกดลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้ก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะนำชื่อตรงนี้นะครับ นำชื่อตรงนี้นะครับไปค้นหาใน Play Store ได้เลยนะครับผมไทยเดลี่ดูข่าวดูวิดีโอสร้างรายได้นะครับก็เข้าไปพิมพ์เอาไว้นะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งมาได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับพอเรานะครับทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับทางแอปเขานะครับก็กำลังทำการ โหลดนะครับเพื่อที่จะเข้าไปในระบบนะครับผมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเสร็จทีนี้ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมอ่านข่าวทำงานหารายได้นะครับผมตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนด้านล่างตรงนี้นะครับว่าเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อรับ 1,000 เหรียญทันทีนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการ จิ้มตรงนี้ไปได้เลยนะครับที่สีแดงๆตรงนี้นะครับผมทำการกดไปได้เลยนะครับ พอเราจิ้มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บ เราก็จะมาอยู่ในหน้าของการเข้าสู่ระบบนะครับผมแอปนี้นะครับเราสามารถเข้าสู่ระบบโดยใช้ Facebook ก็ได้นะครับหรือว่า อีกทางหนึ่งนะครับก็คือเราใช้เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับเบอร์มือถือของเรานะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับจะกดเข้าสู่ระบบ โดยการใช้ Facebook ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนคนอื่นนะครับคนไหนนะครับที่ต้องการอยากจะเข้าสู่ระบบโดยใช้เบอร์มือถือนะครับก็ให้มากดด้านล่างตรงนี้นะครับผมที่เขาเขียนว่าวิธีการเข้าสู่ระบบอื่นๆนะครับผม ถ้าสมมุติเพื่อนๆกดวิธีการเข้าสู่ระบบอื่นๆนะครับ เพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เขาก็ให้เรากรอกเบอร์มือถือของเราลงไปนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ส่งรหัสยืนยันตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งรหัส OTP มาให้เรานะครับผมพอเราได้รหัสแล้วนะครับ ก็นำรหัสมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม พอใส่รหัสตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะเข้าไปใช้งานนะครับผม พอเราเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวแอปนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมได้ทำการแคปหน้าจอเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับผมเพื่อที่จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ พอเรามาอยู่ในหน้านี้นะครับ ตรงนี้เราก็กดรับทันทีไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดกากบาทไปเลยก็ได้นะครับผมเสร็จทีนี้นะครับเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ โปรดเลือกการแสดงผลนะครับ เพื่อนๆอยากจะเห็นเป็นภาพใหญ่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเห็นเป็นภาพเล็กก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ชอบแบบไหนเราก็กดไปได้เลยนะครับ พอเรากดไปเลือกพอเรากดเลือกเสร็จนะครับ เราก็มากดที่ยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปในตัวของแอปพลิเคชันให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการทำงานจะเป็นยังไงนะครับ โอเค โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในตัวแอปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำงานนะครับ เดี๋ยวเรานะครับเข้ามารับเหรียญฟรีกันก่อนเลยนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับ มากดที่คำว่างานตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม กดที่คำว่างานตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้ลูกศรเอาไว้นะครับเราจิ้มไปเลยนะครับปั๊บ เสร็จทีนี้นะครับให้เพื่อนเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรอกรหัสเชิญนะครับ ที่เขาเขียนว่ากรอกรหัสเชิญนะครับเราจะได้รับเป็นจำนวน 500 เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ไปกดที่คำว่า ทำภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับผมเราก็จิ้มไปเลยนะครับปั๊บ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เรากดเข้าไปทำภารกิจนะครับ ในส่วนของการใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะรหัสเชิญเอาไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีรหัสเชิญนะครับแต่ถ้ามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้นะครับผมแต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถนำรหัสเชิญของผมไปใส่ได้เลยนะครับผมรหัสเชิญของผมนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับSS นะครับ 1EWB นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้พิมพ์เป็นตัวใหญ่ตามเขาเลยนะครับผม พิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่ตามเขา ทุกตัวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ส่งตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดส่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ เป็นจำนวน 500 เหรียญฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใส่รหัสเชิญของผมนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้ามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากดย้อนกลับไปกันนะครับ โอเคครับผมพอเรากดใส่รหัสเชิญเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเด้งตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นตัวรับตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกดรับได้เลยนะครับแล้วกดรับไปนะครับปั๊บ ยินดีด้วยนะครับคุณได้รับ500เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านบน ตรงนี้นะครับ ผมก็มีเหรียญอยู่ 1,500 เหรียญแล้วนะครับตรงนี้ก็คือวิธีการที่เราเข้ามารับเหรียญฟรีก่อนนะครับผมอันนี้ผมมาแนะนำวิธีการที่เข้ามาใส่รหัสเชิญของเพื่อนนะครับแล้วก็เราจะได้รับเหรียญฟรีนะครับผมส่วนเหรียญฟรีอันต่อไปนะครับอันต่อไปนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลงชื่อนะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับเช็คชื่อและรับรางวัลตรงนี้นะครับวันแรกครั้งแรกนะครับเรากดตรงนี้เลยนะครับกดทำภารกิจไปนะครับเราก็ได้มาอีก50เหรียญนะครับแล้วก็พอวันที่2นะครับเราก็กดมารับเหรียญเพิ่มได้เลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้100เหรียญนะครับ150บ้าง50บ้าง150 200อะไรตรงนี้นะครับเราก็เข้ามาเช็คอินบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูงานด้านล่างตรงนี้กันนะครับผม ในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับผมตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนนะครับตรงนี้ อ่าน1บทความนะครับเราจะได้100เหรียญนะครับรางวัลสำหรับการแบ่งปันนะครับตรงนี้ก็500เหรียญนะครับ เชิญเพื่อน1คนนะครับเพื่อรับ 1,000 เหรียญนะครับตรงนี้อ่าน10บทความนะครับเราจะได้500เหรียญนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูด้านล่างอีกนะครับ มีอะไรอีกบ้างไหมนะครับ รายงานวันนะครับ งานรายวันนะครับขอโทษครับผมอ่าน1บทความนะครับอะไรเนี่ย ก็เพื่อนๆลองเข้ามาดูนะครับผม โอเค เสร็จทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับผมโอเคขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมากดที่ หน้าแรกตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ 1,550 เหรียญนะครับผมเดี๋ยวเรามากดที่หน้าแรกกันนะครับปั๊บ จิ้มไปเลย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีกล่องของขวัญอยู่นะครับเราเดี๋ยวผมลองกดดูนะครับปั๊บ คืออะไรนะครับกล่องของขวัญตรงนี้นะครับ โอ้ระเบิดแจ็คพอตอะไรเนี่ย เราลองกด ยิงดูนะครับ ผมโอ้ได้มา100เหรียญนะครับตรงนี้ อ๋อเป็นแจ็คพอตนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้จิ๊กซอว์มาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ยิงอีกสักหนึ่งนัดนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอกดย้อนกลับไปหน้าหลักก่อนนะครับผมยังไงเพื่อนๆก็ลองกดเข้ามาเล่นกันดูแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นกล่องของขวัญนั้นก็คือ แจ็คพอตนะครับผมเราเข้ามารับแจ็คพอตนะครับตรงนี้นะครับโอเคกดย้อนกลับไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันต่อนะครับผมในส่วนของวิธีการทำงานนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับการที่เราอ่านข่าวนะครับแล้วเราก็ได้เงินนะครับตรงนี้นะครับผมเราก็กดไปสักหนึ่งข่าวนะครับจิ้มสักหนึ่งบทความนะครับ เสร็จทีนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับที่เป็นรูปเหรียญตรงนี้นะครับก็จะมีหลอดวิ่งอยู่นะครับตรงนี้นะครับถ้าหลอดวิ่งจนเต็มนะครับเราก็จะได้รับเหรียญนะครับผม ตรงนี้นะครับผมและได้เราจะได้รับเหรียญนะครับแล้วก็สะสมไปนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารอตอนหลอดเต็มกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับหลอดก็เต็มแล้วนะครับผมแล้วเขาก็จะขึ้นมานะครับให้เราคลิกนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะรับเหรียญนะครับกดรับไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มา71เหรียญนะครับยินดีด้วยนะครับคุณได้รับ71เหรียญนะครับคุณได้รับอะไรเนี่ยถ้าดูวิดีโอเพิ่มนะครับเราก็จะได้รับอีก34เหรียญตรงนี้นะครับผมก็ขออนุญาตไม่ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวไปนะครับ โอเคตรงนี้พอเราอ่านอีกนะครับเหรียญเขาก็จะรีรันวิ่งใหม่นะครับก็จะ วิ่งใหม่เลยตรงนี้นะครับก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ส่วนเหรียญนะครับตรงนี้นะครับเขาจะสุ่มจ่ายให้เรานะครับว่าเราก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าเราจะได้กี่เหรียญนะครับตรงนี้ ส่วนอันด้านล่างตรงนี้นะครับที่เป็นลูกศรชี้อยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือการแชร์นะครับผมแต่ในส่วนของการแชร์ตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเราแชร์ไปแล้วนะครับมีคนมาคลิกเข้ามาดูนะครับ ในส่วนที่เราแชร์ไปนะครับเราจะได้รับกี่เหรียญนะครับได้รับเท่าไหร่อะไรยังไงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ ลองเอาไปทำกันดูแล้วกันนะครับว่าได้รับกี่เหรียญยังไงนะครับตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือการอ่านบทความนะครับตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับเมนูต่อไปนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับที่เขียนว่าวิดีโอนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองจิ้มเข้าไปดูนะครับปั๊บ โอเคในส่วนของวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่เราเข้าไปดูวิดีโอนะครับแล้วเราก็น่าจะสามารถรับเหรียญได้นะครับตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะครับ โอเคปิดเสียงไปนะครับเดี๋ยวเผื่อเปิดวิดีโอขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดังขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวจิ้มสักหนึ่งวิดีโอนะครับอันไหนดีอันไหนดีนะครับ ลองดูสักหนึ่งอันละกันนะครับผม จิ้มวิดีโอไปนะครับตรงนี้ครับหลอดตรงนี้ก็วิ่งขึ้นมานะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับการที่เรา เข้าไปอ่านข่าวเมื่อกี้เลยนะครับเราก็รอให้หลอดเต็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้กี่เหรียญนะครับจากการดูวิดีโอนี้นะครับผม โอเคครับผมตอนนี้นะครับหลอดก็วิ่งเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกดเลยนะครับปั๊บ ได้เท่าไหร่ครับได้43เหรียญนะครับผมถ้าผมดูวิดีโอก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น33เหรียญนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็ขอกดกากบาทออกไปนะครับผม ตรงนี้นะครับอันนี้นะครับวิธีการทำงานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับด้านบนนี้นะครับผมลืมไปนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีข่าวนะครับแล้วก็มีรายการทีวีนะครับ ภาพยนตร์อะไรต่างๆตรงนี้นะครับกีฬาดนตรีอะไรตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวกดกลับไปหน้าแรกนะครับหน้าแรกเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ข่าวเกี่ยวกับสังคมนะครับการเมืองนะครับบันเทิงต่างประเทศอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็ ลองเข้ามากดดูแล้วกันนะครับผมเมื่อชอบแบบไหนชอบอะไรยังไงก็ ชอบข่าวแบบไหนก็สามารถเข้าไปกดดูได้เลยนะครับผมก็สะสมเหรียญสะสมคอยไปนะครับแล้วก็ พอสะสมคอยครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะแลกเงินออกมานะครับผม ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับด้านบนตรงนี้คืออะไรนะครับที่เขียนว่ายอมรับตรงนี้เดี๋ยวผมลองกดดูแล้วกันนะครับปั๊บ อะไรเนี่ยยินดีด้วยนะครับคุณได้รับ84เหรียญนะครับตรงนี้เราก็ได้รับมาฟรีๆเลยนะครับถ้าผม ดูวิดีโอก็ได้อีก43เหรียญนะครับตรงนี้ขอปิดไปนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เวลานับถอยหลังนะครับครบ1ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมากดได้อีก1ครั้งนะครับตรงนี้นะครับวิธีการหาเหรียญเขาก็ มีหลายรูปแบบนะครับแล้วกล่องของขวัญตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับขอจิ้มไปดูนิดนึงนะครับปั๊บ จับปูอะไรเนี่ยรางวัลใหญ่อะไรเนี่ย อ๋อก็เป็นเหมือนกับว่าการที่เราเข้ามาเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนตรงนี้ผมก็ต้องขอกดย้อนกลับไปแล้วกันนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้มาอธิบายให้หมดทุกเมนูนะครับผม ตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆก็น่าจะทำกันได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าวิธีการทำงานเขาก็ง่ายๆเลยนะครับผมเข้ามาอ่านข่าวเข้ามาดูวิดีโอก็ได้นะครับแล้วก็สะสมเหรียญไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจำนวนเหรียญกันดีกว่านะครับผมในส่วนของจำนวนเหรียญนะครับให้เพื่อนๆมากดที่คำว่างานตรงนี้ได้เลยนะครับผมจิ้มไปที่งานนะครับปั๊บ ในส่วนของจำนวนเหรียญนะครับถ้าเราสะสมเหรียญได้นะครับ 10,000 เหรียญนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้10,000 เหรียญนะครับจะเท่ากับ10 บาทนะครับตรงนี้ เสร็จทีนี้นะครับวิธีการถอนเงินนะครับผมเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมลงมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมนิดเดียวตรงนี้นะครับที่ผมได้ทำการอ่านบทความเป็น1บทความเมื่อกี้นะครับผมก็ได้รับ100เหรียญตรงนี้นะครับผม เป็นภารกิจนะครับกดรับไปเลย ได้เพิ่มมาอีก100นะครับ ก็ถือว่าหาเหรียญได้ง่ายอยู่นะครับตรงนี้นะครับเสร็จทีนี้นะครับวิธีการถอนเงินนะครับผมในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับให้มากดที่คำว่าแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับปั๊บ โอเครอโหลดสักครู่หนึ่งโอเคมาแล้วนะครับผม ในส่วนของเมนูถอนเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอันนี้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมแนะนำให้เพื่อนนะครับ มาถอนในส่วนของ PayPal นะครับ ในบัญชี PayPal นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจิ้มไปเลยนะครับ ก็จะมีจำนวนการถอนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 16 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ มี 16 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ 32 นะครับ 65 160 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าสะสมเหรียญครบตามจำนวนแล้วนะครับ เราก็สามารถมากดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนก็ 500,000 เหรียญนะครับ ก็จะเท่ากับ 16 ดอลลาร์นะครับผม ส่วนด้านล่างนี้นะครับ เขาก็จะให้เรากรอก เป็นกรุณากรอกบัญชีที่อยู่ของคุณนะครับ ก็คืออีเมล PayPal ของเรานะครับผมตรงนี้ก็กรุณากรอกชื่อผู้รับเงินนะครับ ก็น่าจะเป็นชื่อเรานะครับ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวลงมาอ่านด้านล่างนิดนึงนะครับคำแนะนำนะครับ1นะครับ PayPal จะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการใช้งาน 5% นะครับ ก็เหมือนกับเป็นค่าธรรมเนียมในการถอนเงินของเขานะครับ PayPal ก็จะหักไป 5% นะครับผมการใช้จ่ายผ่าน PayPal จะคิดเป็นเงินสกุลดอลลาร์นะครับ การแลกรับ รางวัลสำเร็จและจะมาถึงภายใน 1-3 วันทำงานนะครับ ตรงนี้นะครับก็ เขาก็จะบอกประมาณว่าไม่เกิน 3 วันนะครับ เราก็จะได้รับเงินเข้าบัญชี PayPal นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวกดย้อนกลับไปนะครับผม เมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับผมเสร็จทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมากดที่คำว่าฉันตรงนี้ดูนะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ โอเค กดไปนะครับปั๊บ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลของเรานะครับ ผมมีการแลกรับรางวัลของขวัญอะไรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆลองมากดดูแล้วกันนะครับ กดกลับไปที่งานตรงนี้นะครับผม ผมลืมบอกไปนะครับ ต่อไปก็คือในส่วนของการ เชิญเพื่อนครับผมในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนมากดได้เลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ ผมเพื่อนๆเห็นไหมครับเมื่อกี้ที่เรากดเชิญเพื่อนเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปวงให้เพื่อนดูแล้วกันตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับ ในช่องในตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยปั๊บ โอเค ในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนลงมาดูตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ยังไงไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้ามาอ่านกันดูแล้วกันนะครับเขาเขียนนะครับว่าการเชิญมากขึ้นผลตอบแทนแทนที่อะไรเนี่ยได้รับมากขึ้น อะไร30 บาทต่ออะไรคนอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าเรา ตรงในส่วนตรงนี้ก็สำหรับใช้ สายเชิญนะครับ สายคนที่แบบ มีเพื่อนเยอะๆนะครับ ถนัดเชิญเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคนไหนนะครับที่ไม่ใช่สายเชิญนะครับ ก็สามารถ ไปสะสมเหรียญนะครับ เก็บเหรียญก็แลกออกมาก็ถอนได้เหมือนกันนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่า ตรงนี้นะครับก็สำหรับสายเชิญแล้วกันนะครับผมสายหาเหรียญก็โอเคอยู่นะครับก็แอปนี้นะครับก็ถอนเงินได้จริงนะครับเพราะว่ามี พวกพี่ๆเขานะครับที่ทำกันก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ถอนเงินกันไปเยอะแยะแล้วนะครับผม แอปนี้นะครับก็จะเหมือนกับแอปอ่านข่าวตัวเก่าตัวหนึ่งนะครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมเคยทำรีวิวเอาไว้แล้วนะครับ แอปเก่าตัวนั้นนะครับก็ยังจ่ายเงินอยู่นะครับก็ยังจ่ายดีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับว่าแอปตัวเก่านั้นยังจ่ายเงินอยู่ไหมนะครับแล้วก็ วิธีการทำงานมันเหมือนกันยังไงอะไรยังไงนะครับตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากรหัสเชิญไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ พอเพื่อนๆกดมาตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสเชิญของเรานะครับผม ตรงนี้นะครับพอเพื่อนของเพื่อนๆนะครับทำการ ดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนของเพื่อนนะครับใส่รหัสเชิญของ เพื่อนๆได้เลยนะครับผมของผมนะครับก็เป็น SS นะครับ 1EWB นะครับตรงนี้นะครับให้พิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะรหัสเชิญเอาไว้ให้ข้างๆคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับผม โอเคใครใส่ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากดย้อนกลับไปแล้วกันนะครับผม ตรงนี้นะครับ อะไรเนี่ยอ่าน1บทความนะครับผมกดรับไปนะครับ โอ้ได้141เหรียญนะครับตรงนี้ ถือว่าโอเคอยู่นะครับเหรียญเขาก็ได้เรื่อยๆนะครับการที่เราเข้าไปทำภารกิจน่าจะทำได้ไม่จำกัดนะครับตรงนี้นะครับผม ทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ ต่อไปอะไรต่อนะครับก็คือการเชิญเพื่อนเมื่อกี้ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับการแลกเงินก็การแลกเงินถอนเงินก็อธิบายไปแล้วนะครับผมวิธีการทำงานนะครับวิธีการใช้งานต่างๆของ แอปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นมานะครับหรือว่า ผมได้ทำการถอนเงินแล้วหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผม โอเค สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับอยากจะลองเอาไปใช้งานดูนะครับก็ สามารถไปกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะนำชื่อไทยเดลี่ตรงนี้นะครับ นำชื่อตรงนี้นะครับผมนำชื่อของแอปนะครับ ไปดาวน์โหลดใน Play Store ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้ายังไม่มีรหัส ถ้ายังไม่มีนะครับรหัสเชิญก็สามารถใส่รหัสเชิญผมได้นะครับผมตรงนี้นะครับโอเคแต่ถ้ามีของเพื่อน <coughs> ขอโทษครับผมแต่ถ้ามีของเพื่อนนะครับก็แนะนำให้ใส่ของเพื่อนก่อนนะครับผม โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมที่ผมมาอัปเดตแอปใหม่นะครับตัวนี้นะครับเป็นแอปสายฟรีนะครับสามารถทำงานได้ฟรีไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีการลงทุนเลยนะครับตรงนี้นะครับผม ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมเนื่องจากผมทำคลิปเกี่ยวกับการลงทุนไปก็เยอะแล้วนะครับ ผมมาทำคลิปแบบเล่นได้สายฟรีกันบ้างนะครับผมตรงนี้นะครับผม โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถมาพิมพ์ถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ทุกคนเลยนะครับผมถ้าผมพูดอะไรที่มันผิดพลาดประการใดไปยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคในส่วนของนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็อยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับ โอเควันนี้นะครับ Boom za ชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ